โหแล้วนี่โลเท่าไหร่ครับป้านี้
อันนี้48
อันนี้เพิ่งเสียเลยป่ะครับ
เสียเมื่อวานก็เสียวันนี้
เสียเมื่อวานก็เสียวันนี้
เสียไม่ฟื้นอ่ะ
อ๋อเขาปั๊มหัวใจแล้วมันไม่ฟื้น
หัวใจแล้วมันไม่ฟื้นอ่ะ
ก็เลยเอามาแช่แข็งเลยโอ้ป้าย้ำหน้าไปอยู่ช่องเดียวผมเลยตลกอ่ะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับมาถึงบ้านโอ้โหอะไรขนาดนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูหน้าเขาดิ
อร่อย
อร่อยเหรอ3 วันผ่านไปอ่ะไม่ได้คุยกับเขาอ่ะเฮียถามบุ๊กอ่ะบ้าไปอยู่ตรงไหนบ้าไปอยู่ในห้องน้ำบ้าทำอะไรป่ะบ้าเอาน้ำราดหัวตัวเอง
เองเอาน้ำราดหัวแต่มาเอากระป๋องคลุมหัว
เพราะอะไร
มันน้อยใจไงมันน้อยใจไง
แล้วถ้าป้าไม่อยู่ล่ะ
มาไม่อยู่เบลไม่กลัวหรอกมันก็มีมือนะ
แล้วเป็นไงบ้างวันเกิดยายเป็นไงบ้างร้องไห้ไหม
ร้องทำไมอ่ะ
หมายถึงว่าคิดถึงยายไหมถามจริงๆ
โอ้โห แม่ตัวเองใครจะเหมือนได้ไงใครจะเหมือนได้ไง
มากันอีกแล้วทุกคนร้านเก่าร้านเดิมเจ๊หมายนะฮะนี่ บีบีมาด้วยปิดเทอมแล้ว โอ้โห บีดูปูดิ เอาเปล่า
สวัสดีค่ะ
เรียกตาย
ไม่ได้มาเจ๊หมายเกือบครึ่งปีแล้วทุกคนวันนี้เราจะทำอาหารทะเลหลังจากกลับมาจากลอนดอนคิดถึงอาหารทะเลมาก ไปจ้ะเดินไปจ้ะแม่บุ๊กเอาอะไรครับวันนี้
เอาปูค่ะ
สวัสดีครับนะสวัสดีครับมาม่าเอาปูอะไรวันนี้
ปูม้าค่ะ
ฮะ
ปูม้า
อุ้ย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 ปูสดมาก บีบีตักได้
บีเดี๋ยวมันนี้
บีบีตักได้ไงอะตกใจหมด
เอาค่ะ
เอาปูครับวันนี้โอ้แล้วนี่โลเท่าไหร่ครับป้านี้
อันนี้48
อันนี้เพิ่งเสียเลยป่ะครับ
ใช่เพิ่งเสียมีเพิ่งเสียชีวิตกับเสียนานแล้วก็มี
เอาเพิ่งเสียค่ะ
เสียเมื่อวานก็เสียวันนี้
เสียเมื่อวานก็เสียวันนี้
เสียไม่ฟื้นอ่ะ
อ๋อเขาปั๊มหัวใจแล้วมันไม่ฟื้น
หัวใจแล้วมันไม่ฟื้นอ่ะ
ก็เลยเอามาแช่แข็งเลยโอ้ป้าย้ำหน้าไปอยู่ช่องเดียวผมเลยตลกอ่ะ โหแล้วตัวใหญ่มากอ่ะ10 ตัวอันนี้กี่โลครับเนี่ย
3 โล 1
3 โล 1อันนี้ถือว่าเยอะมากเลยทุกคนดูดิแต่หันมาดูบีบีก่อนบีบีตักได้ยังเนี่ยมาเห็นบีบีสอยนานแล้วเนี่ยอันเนี้ย ไหนเอาได้มาแล้วหนึ่งอากาจับเปล่าจับได้ไหม เอาแล้วทุกคนเราดูบีบีนะฮะจับได้ไหม จับได้เปล่าหยิบขึ้นมาเลยอุ้ยแต่ก่อนแต่ ทะเลเรามีอะไรบ้างเนี่ย
วันนี้ก็จะมีกุ้งค่ะ
มีทะเลมีกุ้ง
ใช่มีกุ้งมีปูม้านึ่ง มีปลาหมึกมีหอยแครงมีหอย
หอยเชลล์ป่ะ
นี่อะไรนะคะ
หอยแมงภู่
ใช่ประมาณนี้เลยแล้วก็แซลมอนเดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะเอาไหมเพราะว่าสั่งปูไปเยอะมากตอนเนี้ย
ทะเลเยอะแล้วแซลมอนก็ไม่ต้องก็ได้นะ
ใช่
ทุกคนแซ่บแซ่บอันนี้คือ
หมึกไข่ค่ะ
เลือกเองกับมือทุกอันเลยนะ
ใช่
เอาแบบไข่แน่นๆเลยนะเนี่ย
มันมีอยู่ช่วงนึงที่แบบหมึกไข่หายไปเลยอะทุกคน
ใช่ที่นี่หาไม่ได้เลย
ใช่
นี่ได้แล้วนี่ทุกคนดูดิเป้งๆแบบนี้มีไข่เนาะ
ดูดิ
ไหนดูไข่ อ๋อมีเอามาเลยมะ
อยากรู้ว่าเวลากินปลาหมึกกันนะทุกคนทุกคนเอาตรงนี้ออกไหม
ตรงไหน
ไอเนี้ยค่ะ
ไอ้ม่วงๆนี่ป่ะ
ใช่
แกะออกนะ
ทุกคนแกะออกไหมคะบางคนเขาก็ไม่แกะนะ
อ่ะคอมเมนต์มาใครแกะออกบ้างใครไม่แกะออกบ้างแม่บุ๊กก็ได้รู้แต่ทุกครั้งที่มาม่าทำมาแกะนะ
เออ ใช่แต่มาว่ามันอร่อยนะเวลาเอาไปย่างอ่ะ
โอ้โหสองตัวใหญ่ๆเน้นๆแบบนี้เลยทุกคนดูดิแล้วก็กุ้งอะไรเนี่ยข้างล่างอ่ะ
นี่ กุ้งขาวค่ะ เอาไปลวก
โอเค ใครอยากกินอาหารทะเลสดๆแบบนี้ทุกคนมาที่ร้านเจ๊หมายนะทุกคนอยู่แถวเทียนทะเลเฮียเคยมาซื้ออยู่ช่วงหนึ่งซื้อบ่อยมากแล้วหายประมาณครึ่งปีไม่ได้มาเลยทุกคน
หอยอันนี้ด้วยนะคะ ครึ่งโลค่ะ
แล้ววันนี้กลับมาก็เหมือนเดิมทุกคนอาหารทะเลสดมาก
ไปอยากกิน
อะไรนะ
อยากกิน
อยากกินอะไร
ได้เดี๋ยวแม่พาไปกิน
ไหนดูดิบีจะกินหอยโข่งเหรอ
หอยโข่ง
เขาเรียกหอยอะไรอะมาอันเนี้ย
หอยหวาน
หอยโข่ง <laughs> ตอนนี้ก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยครับรอให้เขานึ่งให้เขาทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยบอกว่าร้านนี้มาสั่งได้เลยทุกคนอาหารทะเลเขาทำให้หมด
วัตถุดิบมีอะไรบ้างกลับไปดูที่บ้านค่ะ One,
โอ้โห
one, two, three, go!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับมาถึงบ้านโอ้โหอะไรขนาดนี้โอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นไม่เรียนเหรอ
กลับมาจากอังกฤษแล้ว
กลับมาจากอังกฤษแล้วใช่ไงแล้วอุ้ยอุ้ยเอาแล้ว อุ้ยกลัวแม่กลัวแม่ <laughs> ไม่มาถามหน่อยบีบีไม่ไปโรงเรียนเหรอทำอะไรอุ้ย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  มาถามก่อนบีบีไม่ไปโรงเรียนเหรอ
ไม่ไป
เพราะว่าอะไร
หยุด
หยุดแล้วเหรอหยุดคืออะไรรู้ไหมปิดเทอมคืออะไร
ปิดเทอมก็คือปิดเทอมไงแบบว่า
ก็คือไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องไปเรียนไง
แล้วคุณครูไม่ว่าเหรอ
ไม่ว่า
แล้วขึ้นปออะไรละ
ป.1
ใช่ที่ไหนแล้วปิดเทอมหนึ่งไม่ได้ขึ้นปหนึ่ง <laughs> น้องบีบีจะมาทำ
ยำทะเล
ยำทะเลใช่เป็นยำปลาร้าปูม้าทะเลเดือดโอเคไหม
โอเค
บีบีทำเป็นเปล่า
ทำเลยทำเลย
อยากทำเลยเหรอ
ทำ
ไม่พูดเยอะใช่ไหม
1 2 3
อ่ะทำเลยรีบทำเลยใส่อะไรก่อนคะ
ใส่อะไรก่อนคะ
น้ำตาลปี๊บ
เทลงไปเลยครับน้ำตาลปี๊บครับสูตรนี้
ขอกิน
เอาละแม่บุ๊กคือแบบอยู่ที่ลอนดอนคือบ่นมากอยากกินอะไรแซ่บๆนะฮะ
ฮะ
อ่ะพอใส่เสร็จปุ๊บต้องชิมก่อนครับน้ำตาลปี๊บทำมาจากอะไรคะ
ทำมาจากน้ำตาลมะพร้าว
ใช่เสร็จปุ๊บใส่อะไรต่อคะ
น้ำอะไรคะที่ทำให้เค็มน้ำอะไรเอ่ย
น้ำอะไร
น้ำปลา
ใช่
ไม่อยากท
หนึ่งถ้วยนี่แล้วก็ละลายให้เข้ากันเลยฮะทุกคน
ได้เดี๋ยวมาขยะ
ำหางหูลูก
เฮ้ยมาเขาอยากทำถังหูลู่
มาว่าไปซื้อกินเถอะติดกระทะเละเทะทุกคน
ทำไมอะ จำได้ป่ะเคยทำให้ครั้งหนึ่งอะบีบีอยากทำหรืออยากซื้อกิน
ใช่
อยากท ทำ
อยากทำเลยเหรอ
มามาพาไปกินเกาหลีไหม
ไปเกาหลีป่ะ
เนี่ยใกล้แล้วเนี่ยอีกไม่กี่เดือนก็จะได้กินถังหูลู่แบบฉ่ำๆแล้วเนี่ย
ที่ไหน
ที่แถวบ้านลุงยูค่ะ
ไปไหมไปเกาหลีไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากทำเลย
บีอยากไปประเทศอะไรมากที่สุด
เซ็นทรัลก็มีเนี่ยที่เนี่ย
เซ็นทรัลก็มีไม่ต้องไปก็ได้ ตอนนี้น้ำตาลปี๊บกับน้ำปลาละลายเข้ากันดีเรียบร้อย
แล้วก็เอาปูมาดอง
ไม่ใช่ดองวันนี้เราทำยำปลาร้าจ้า
แล้วก็ใส่มะนาวค่ะ
ไปกี่ถ้วยคะ
ไป1ถ้วย
โอเคไปเลยครับมะนาวนี่เอาละ
แซ่บสุดๆนะ
ฝีมือใคร
ฝีมือบีบี
ป๊าป๊าไม่ได้กินนานแล้วนะลูกใจเย็นมาใจเย็นใจเย็น
น้ำลายแตกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูหน้าเขาดิ
อร่อย
อร่อยเหรอ
เปียกุ้งจิ้มนะอร่อยมาก
เอาละ
ตอนเป็นเด็กอ่ะคุณยายทำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้มาแบบนี้เลย
เฮ้ยไม่ใส่พริกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะใส่น้ำปลามะนาวน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินก่อนเลยอ่ะ เป็นไง เฮ้ยอือเลยเหรอมันเป็นยังไงอ่ะรสชาติอ่ะ พอแล้ว <laughs> พอแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าซีฟู้ดเด็กป่ะ
ใช่ค่ะป้าชิมดูค่ะ
ป้ากินนะ
เนื้อค่ะ
เฮ้ย แค่นี้ก็อร่อยแล้วว่ะลูก
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใส่อะไรต่อ
น้ำปลาร้าคุณโบค่ะ
ใส่ไปครับ1ถ้วยครับ นี่โอ้โหทุกคนคือแบบน้ำแบบนี้ป้าอยากทำใส่ขวดรู้ป่ะ
แล้วก็ไปเททิ้ง
แล้วก็เททิ้งข้างถนนใช่ <laughs> ตอนนี้น้ำปลาร้าเข้ากันดีเรียบร้อยใส่อะไรต่อคะ
ใส่พริกค่ะ
แซ่บไหม
แซ่บค่ะ
ไปหมดเลยครับโอ้โห แล้วบีบีจะกินได้ไหมเนี่ยมา
บีกินได้ไหมคะ
กินไม่ได้
ลองดูไง
บีลองหัดกินเผ็ดได้ไหม
ไม่ได้ป๊าป๊า
เชื่อปะสิ
ไม่ได้
ใส่อะไรต่อคะ
โอ้โหดูน้ำลายแล้วอะ
คืนนี้ตูดแสบแน่เลย
อะไรนะ
คืนนี้คืนตูดแสบแน่
ตูดแสบแน่
ใส่นี่เลยนะคะ
ไปเลยครับหัวหอมครับนี่แล้วก็ใส่ อะไรคะ
ใส่แครอทค่ะ
ลงไปแบบนี้สีสันสวยงามแน่นอนฮะแล้วก็ตามด้วย
มะม่วง
ไปเลยครับนี่โอ้โหทุกคนดูดิแล้วก็ตามด้วย
ข้าวโพดค่ะ
1ถ้วยจ้ามันยำอะไรเนี่ยมาใส่ข้าวโพดด้วยอ่ะ และผักของเราที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือผัก
ชี
ฟ้า
ลัง
ไปเลยครับนี่ฮะ
มีขึ้นช่ายด้วยค่ะ
โอ้มีขึ้นช่ายด้วยเหรอนี่เราฝึกให้น้องบีบีนะตั้งแต่เด็กเนอะเขาจะได้จำวัตถุดิบได้ทำเองได้แล้วใส่อะไรครับเนี่ย
นิดนึงค่ะ
บะเมื่อยมาก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เปียกค่ะ
อ๋อ ดูทะเลของเราสิ โหดูแม่บุ๊คเขาจัดมาดินี่หายไปชั่วโมงหนึ่งอะเนี่ย
เดี๋ยวต้องจัดใหม่ค่ะ
แล้วต้องทำยังไงดี
เดี๋ยวเราต้องจะมีปูม้าอยู่ตรงกลาง
อ๋อทุกคนวิธีจัดจานของเราวันนี้คือแบบ สวยงามแน่นอนอ่ะเพราะว่าเมื่อคืนเรานอนคิดกันว่ามันจะเป็นออกมาเป็นแบบไหนนะฮะทุกคน
ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยค่ะอนุญาตไปจัดจานก่อนนะคะ
เอาละทุกคนนี่อลังการมากยำปูม้าปลาร้าทะเลภูเขาไฟโอ้โหทุกคนกว่าจะเรียงปูขึ้นไปแบบนี้ได้ล้มมาไม่รู้กี่รอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ เฮ้ยแม่มา เฮ้ย
เร็วเร็วเร็วสิวเฉียด
ไม่ได้เจอแม่มากี่อาทิตย์ทุกคนยังไม่ได้เจอเขาเลยอ่ะโอ้โห
กินปูอีกแล้ว
แม่ทำหน้าดีๆก่อน
ไม่ดีอ่ะ
ทำทำไมอ่ะ
โกรธเองอ่ะ
กดเรื่องอะไรกัน
ใช่จะทักเลย
มาเดี๋ยวทำให้
แมว
กลิ่นนี้เลยอ่ะ
เพราะว่าแม่ออกไปข้างนอกเลยไม่เอาแล้ว
อุ้ย
กลิ่นนี้เลยกลิ่นอะแม่ไม่ได้กลิ่นตัวแบบนี้นานมากแล้ว
ทุกคนเฮียไปอังกฤษลอนดอนอ่ะแทนที่เขาจะโทรหาเฮียนะ
โว้ โอ้ย
โอ้ย
ไอ้บ้าน
ไม่
จะบอกอะไรให้นะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
จะบอกอะไรให้
ไปถึงอ่ะเฮียแบบ
เชื่อไหม
3 วันผ่านไปอ่ะไม่ได้คุยกับเขาอ่ะเฮียถามบุ๊กอ่ะบ้าไปอยู่ตรงไหน
อย่าพูดอันนี้
บ้าไปอยู่ในห้องน้ำบ้าทำอะไรป่ะบ้าเอาน้ำราดหัวตัวเอง
คืออะไรคือ เองเอาน้ำราดหัวแต่มาเอากระป๋องคลุมหัว
เพราะอะไร
ก็น้อยใจไงไม่อยากเห็นโลกภายนอกแล้วลูกไม่โทรหา
บีบีคิดถึงอาม่าปะถามจริง
เชื่อป่ะ อ่ะวันเกิดเขานะ รอโทรศัพท์
โอ้จริงเหรอ
เมื่อไหร่เขาจะโทรมาเนาะ
ทำไปอย่างนั้นน่ะ
ผมว่าอ้าววันเกิดบ้านเสร็จแล้ววันเกิดบุ๊ก
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเพราะอะไรเพราะอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
รอโบก็ไม่โทร แล้วมันกลับมาถามโบไม่เห็นโทรหามาเลยมันนึกว่าโบมีความสุขนะเหรอไปอะ
แม่รู้ไหมพวกมุกอะต้องเจออะไรกันมาบ้าง
โอ้โหเดี๋ยวคลิปนี้แล้วเล่าให้ฟังเลยคลิปลอนดอนต้องเจออะไรกันบ้างแม่จะบอกให้นะ
โอ้ แม่รู้ป่าว่าเป็น1 ใน 100ที่พวกบุ๊กกับโบกับบาสกับสุธีเจอ
ทำไมอะ
กับบีบีเจอ
เรื่องอะไร
อ่ะมาเล่า
เจออะไรวะ
รถไฟเสียค่ะ
แล้วไงต่อ
จริงๆต้องถึงลอนดอนตั้งแต่บ่าย 2 6 โมงเย็นยังไม่ถึงลอนดอนเลยแม่
เอานี่นะ ทุกคนรู้ป่ะ
มาไม่สนใจว่าคือจะอะไรคือแค่ยกโทรศัพท์มาแม่
ถ้าไม่สนใจ นั่นแหละ
วันเกิดบาสนะไว้
ประเด็นมันอยู่ตรงนั้นเลยถ้าแม่ไม่สนใจเลยแม่ออกไป
ดูมัน
แม่รู้ป่ะว่าคิดถึงว่า
จริงนะมาลองจริงนะ
ไม่รอเขาพูดไม่รอ
เดินก้มหน้าก้มตาเข้าบ้านเลยแบบ
ไม่รอไม่พูดไม่รออย่าไปกับใครก็ไป
เอาเหอะ กูไม่ได้ไปกับใครต่อไปจะบอกไอ้บุ๊กไอ้บุ๊กมันรู้แล้วรู้ดี
ทุกคนรู้ป่ะเฮียไปลอนดอนอ่ะเฮียเปิดโรมมิ่งไปแม่รู้ป่ะ
มาไม่รู้
ไม่รู้ก็ไม่ต้องรู้
เฮ้ย
แม่รู้ป่ะเฮียเปิดโรมมิ่งไปลอนดอนอ่ะเพื่อที่จะมีอินเทอร์เน็ตโทรหาแม่ตลอดเวลา
แม่อะไร
แม่บุ๊ก
หา
แม่รู้ว่าเพื่อจะมีอินเทอร์เน็ตพอไปถึงที่นู่นอินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้เลย
อย่า
ใช้ได้แต่ Wi-Fi ต้องรอก่อน
แล้วทำงานยังไง
ต้องหาร้านนั่ง
อันนี้จริงปะเนี่ย
ถามบุ๊ก
จริงๆแม่แล้วก็แบบ
แล้วคิดถึงที่จะโทรมาหาไหม
โอ้โห
พอกลับมาถึงโรงแรมก็คือแบบแม่ตี
ไม่คิดเลย
1เที่ยงคืนแล้วอ่ะมันก็โทรไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะ
พอทำอะไรเสร็จในแต่ละวันอะกลับมาถึงห้องถึงเที่ยงคืนแม่รู้ป่ะบันไม่สบายบันน็อกก่อนไปโรงพยาบาลแม่เห็นไหม
ใช่
บันน็อกไป2 วันแล้วแม่คิดจะโทรหาป่ะ ทุกคนกิน
ม้ารอเขาให้เขาโทรมาเพื่อที่จะขอพรวันเกิดเขาก็ต้องโทรหาแม่
บาสเชิญแม่มาเนี่ยเพื่อวันนี้เลยให้แม่อวยพรวันเกิดบาส
ไม่ได้มันไม่ทันแล้ว บุ๊กบอกเดี๋ยวกินเสร็จจะรีบไปถ่ายงานเลย
เขาเป็นคนไม่สนใจเลยจริงๆนะแม่
มันรอ
แม่กินดิ
แล้วก็ไม่เห็นหน้าเขาอีกเลยนี่ถ้าบุ๊กไม่เรียกก็ไม่มานะเนี่ย
ไม่ใช่เมื่อวานเขาก็ถามบุ๊กอยู่ว่าเจอแม่ไหมบอกว่าอ๋อเขาแค่แบบว่าโทรมาบอกว่าให้มาเอาอะไรนะ
งอนอยู่งั้นแหละ อย่า
แม่รู้จักคำว่าปิดทองหลังพระป่ะ
อุ๊ย
ไม่บาสเนี่ย
ให้เอา
พระปิดทองหลังพระจริงๆ
อะไรนะกระเพาะปลา
ทุกอย่างบัสถามถึงแม่บัสผ่านบุ๊กตลอดแม่บุ๊กก็ทำอะไร
แม่อะไร
แม่ไม่รู้ความลำบากของบาสลองในลอนดอนนะ แม่เห็นญี่ปุ่นป่ะ ขนาดนั้นน่ะนี่ยิ่งกว่าญี่ปุ่น
จริงเหรอ
จะบอกว่าทุกคนความลำบากในลอนดอนคืออะไรวะคือไม่มีรถและเฮียกับบีบีอ่ะกับแม่บุ๊กอ่ะไม่สบายติดกันถ้าใครได้ดูคลิปนะจะรู้เลยว่าเฮียไม่สบายก่อนไปลอนดอนต้องไปหาหมอฉีดยาก่อนไปลอนดอนเป็นไข้หวัดสายพันธุ์ใหญ่
บุ๊กบอกแล้วใครขึ้นขนาดนั้น
ใช่
อืม
แล้วมันจะไปสนุกอะไรวะ
ก็ใช่ไง อุ้ย
จริงจังไปเปล่า
2 วันน่ะทุกคนเฮียแบบสลบแบบไม่ไหวบีบีก็นอนใน
หลังจากนั้นบีบีต่อ
แม่รู้ป่ะบีบีตอบไปยังไง
รู้
นอนในรถเข็นตลอดเวลาแล้วบ้านเราอ่ะขึ้นลงรถไฟฟ้าตลอดเวลาแม่บันไดสูงประมาณเนี้ย บาต้องอุ้มรถเข็นบีบีอ่ะ
ฝนตกอีกแม่
ฝนตกอีกหนาวอีกบ้าแบกเนี้ยจะบอกว่าแม่บุ๊กพูดอะไรป่ะบีบีต้องรักกับป๊าเยอะๆนะแต่บีบีหลับอยู่
ใช่ใช่
บีรู้ป่ะต้องรักกับป๊าเยอะๆนะดูป๊าป๊าที่ทำเพื่อบีบีขนาดไหนเฮียต้องอุ้มบีบีจากรถไฟฟ้าข้างล่างอ่ะแบกทั้งรถเข็นอ่ะ มือเดียวอ่ะ
ตอนแรกบุ๊กก็ช่วยหลังๆเริ่มไม่ไหวทุกคนบันไดมันขึ้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แบบ
ใช่ แล้ววันหนึ่งขึ้นประมาณ10 รอบอ่ะแม่แบกขึ้นแบกลงอยู่งั้นอ่ะพอกลับมาห้องสลบ
เองรู้ว่าทำไมมาไม่ไปด้วยไม่เป็นไรบุ๊ก
น่ะ
เป็นอย่างนี้มันไปแล้วมันเห็นมันเดินกันอยู่อย่างนั้น
แม่ไม่ไหวไง เดินชีวิตต่างประเทศคือเดินเยอะมาก
เดินเยอะมาก น้ำหนักลงเลยบอกเลยว่ากินเยอะแค่ไหนน้ำหนักก็ลงเพราะเราเดินเยอะมาก
อาถามบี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 ไปบีบีรู้สึกยังไงบ้าง
คิดถึงอาม่า
เห็นไหม
สนุกไหม
สนุกดีนอนจะเดี๋ยวเราเห็นนะ
เออใช่
เจอลอนดอนแค่วันสุดท้ายค่ะ
จนตอนนินถามอ่ะพอวันสุดท้ายบีบีเขาหายแล้วไงบีบีเราล่าเริงไงบีบีเพิ่งถึงลอนดอนเหรอลูกเพิ่งเห็นหน้าเพราะฉะนั้นนะแม่เลิกคิดเลยว่าแบบเอ้ยทำไมไม่โทรหาไม่ต้องอะไร
ไม่ม้าถามไอ้โบมาน้อยใจมันเอาไม่โทรมาถามแมวเป็นไงอยู่กันยังไง
โอ้โห แล้วโบตอบว่าไง
นึกว่าโบไปนี่สนุกนักเหรอ โบเอาตัวกลับมานี่ก็ได้บุญแล้วนะ
ใช่
แม่โอ้โห
คือเราไปทริปเนี้ยมันทุลักทุเลมากทุกคนถามว่ามีความสุขไหม มีความสุข
เพราะได้ไปดูบอลไง
ได้ไปดูโอ้โหแม่
สิ่งที่เองชอบก็คือบอล
อื
มันเป็นโอ้โหเราไม่จบสักเรื่องเลยเนี่ย
ทำไมมันครึ่งครึ่งกลางๆวะ
เหมือนเราไม่ได้เจอแม่หลายวันแล้วเราอยากเล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบอยู่ในอกให้ฟังอย่างเงี้ย
คือ ใช่แล้วมัน ใช่แล้วมันเล่าไม่ได้อะทุกคนคือเราอยู่ไกลแล้วเราอินเทอร์เน็ตไม่มีโทรหาใครก็ไม่ได้
อร่อย
จะมีอินเทอร์เน็ตก็ต่อเมื่อแบบเข้าห้องอย่างเดียว
ใช่ปกติเรามีอะไรอย่างเงี้ยบุ๊กจะชอบคุยกับแม่ทันทีไม่เก็บไว้อะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเหมือนมันอั้นทุกคนมันอั้นมาหลายวันแล้วมันตื่นเต้นมันแบบอยากเล่าทุกอย่างเงี้ย
ใช่ เนี่ยเฮียเพิ่งได้เจอแม่รู้ป่ะเมื่อวานเฮียกลับมาวันหนึ่งเฮียก็ไม่เจอเขา
มาหลบไงมาไปเอา
นี่ความจริงออกมาแล้วนะ
ไม่
ไม่ความจริงออกมาแล้วนะว่าเขาหลบ
มันน้อยใจไงมันน้อยใจไง
น้อยใจก็ออกไป
โอ๊ย ไอ้แบบ
บัสไปลอนดอนครั้งนี้เฮียไปลอนดอนครั้งนี้
มีแต่คนบอกว่าผอม
ผอมลงเพราะแม่ดูสภาพบัสได้แห้งใช่
เออพุงหายไปเลย
แม่รู้ป่ะบัสไม่ได้กินข้าวเป็นมื้อจริงๆอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ที่นู่นอ่ะจะกินอะไรก็กินไม่ได้
ทำไม
ต้องจอง
จอง
สมมุติเราหิวใช่ป่ะอย่างประเทศไทยเงี้ยเดินเข้าไปกินได้เลยอ่ะแม่อยากกินนี่ใช่ป่ะแม่พาเข้าไปกิน
อ๋อ
แค่มีตังค์อะไปกินได้ทุกอย่างเมืองไทยอะ
วันเกิดบาสอ่ะเดินหาร้านกินกันแบบสุดท้ายไปกินอะไรกินออมเล็ต
โอ้โห
กินไข่โอ้ ต้องกินอะไรป่ะถ้าไม่ต้องจองอ่ะแมคโดนัลล์ KFC นอกนั้นนะเดินเข้าไปปุ๊บนะต้องอย่างนี้เลยพี่ครับผมมีที่ว่างไหมอ๋อถ้าเกิดคุณไม่ได้จองมาคุณก็ไม่ได้กิน
คุณไม่ได้จองมาคุณก็ไม่ได้กิน
โอ
ร้านจีนก็คิว
้
ร้านโอ้โหแม่เข้าใจป่ะ
ยาว แต่อันนี้ไม่ใช่ความผิดใครนะเป็นความผิดเราเองที่เราไม่ได้ศึกษาให้ดีก่อนว่าเราต้องจองร้านอาหาร
ไม่ศึกษาใช่
มาเห็นคนแน่นทุกร้านเลยอ่ะ
ที่ไปอ่ะทุกร้าน
โอ้เฮ้ยมันจะกินอะไรกันนักหนาเนี่ยเพราะก่อนไปโบมก็เปิดดูไง คือถ้าไม่ได้จองก็ไม่ได้กินจริงๆ
เดี๋ยวขอกินนี่ก่อนนะทุกคนเฮียไม่ไหวละบีบีป๊าป๊าจะกินปูแล้วนะพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วต้องพูดอะไรสักหน่อย
ปากินเลย
อ๋อป๊ากินไม่ได้มันยังไม่ตายอ่ะ
หนึ่ง
โอเคขอโทษค่ะ
กินปูสุก
อย่างนี้แหละที่ต้องการกิน
ทำไมอ่ะ
แม่
รสชาติอาหารไทย
มันต้องอย่างนี้
เมื่อวานเรียกไปกินปลาก็ไม่ไป
บักงอนอยู่
ไม่เอาน้ำเลยคะ
ฮะน้ำเปล่า
ปลาหมึกจ้ะ
ไม่ใช่เอาไม่ใช่ไม่ไปไอ้นี่ไงต้องรีบไปถ่ายโลตัส
โอ้โหโคตรอร่อย
น้ำฟักฝั่งเล่าจี
เช้าเอาเปล่าเปิดให้ด้วย
เอาฝั่งเล่าจีเหรอคะโอเค
เอาเปล่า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 
ใช่ค่ะ
ไปกรอกมาป่ะ
แม่ระวังหกนะคะ
เฮ้ย
ปลา
ไอ้ฟ้องมันจะกินปูป่ะ
ใช่เดี๋ยวบุ๊กแกะให้ค่ะ
โอ้โหอยากกินอย่างเงี้ยหอยอย่างเงี้ยทุกคนที่นู่นไม่มีเลยหาไม่มีเลยหอยอย่างเงี้ยตัวอย่างเงี้ยข้าวเป็นเม็ดเนี่ย
ไม่ตายเลย
กินแต่อะไรป่ะคือเราอ่ะไม่ค่อยชอบกินอาหารแบบนั้นไงแต่บรรยากาศการท่องเที่ยวอะไรของเขาเนี่ยดีมาก
อากาศดี
อากาศดีบรรยากาศดีไม่ถึงว่าการท่องเที่ยวของลอนดอนอ่ะดีมากแต่เรื่องการกินอ่ะเราชอบกินอะไรแบบนี้ไงเราก็เลยไม่มีอะไรกิน
ไม่ป้องเลย
ได้ค่ะคุณแม่ให้
ใช่ไงมันเป็นอาหารที่เราไม่ถนัด
เอา
แล้วค่ารถอ่ะโคตรแพงเลยม้าบอกสิ
ฮะ
ค่ารถอ่ะทุกคนถ้าเกิดเราขึ้น Uber คือแท็กซี่ประมาณนั้นแหละ
เท่าไหร่
จากสนามบินไปโรงแรมแม่ 5,000
5,000
อุ้ย
ไม่ต้องคุย ไปกลับ 10,000
ไปกลับหมื่น
มาถึงแบกขึ้นแบกลงไง
ไอ้โบก็เจอถามไอ้โบดิ10,000คนละหมื่นอ่ะ
คนละหมื่น 30,000อ่ะ
โอ้ย
3คู่ทุกคนเฮียธนิ
แล้วต้องไปคนละคันด้วย
นบิว
โอ้โห
โบสุธีเฮียบุ๊กบีบี
อือหือ
30,000
30,000
ไปกลับสนามบิน
แต่จริงๆมันมี choice สำหรับคนที่ของไม่เยอะแต่ว่าบ้านเราอะของเยอะกระเป๋า5 ใบ
ใช่
โอ้โห
รถเข็นเด็กอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันเลยต้องเรียก Uber
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินก็ได้
บิวก็วีลแชร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
ใช่
ตายแล้ว โอ้ย
หอยแครงแบบนี้อยากกินมานานแล้วขอจุ่มหน่อยครับ
น้ำปองกินหมดแล้ว
นี่ครับ
ใช่ค่ะเขาชอบกิน
ไปจ้ะ
ให้ไปอีกไปไหม ให้ไปอีกไปไหม
อยากกลับไปเที่ยว
ฮะไม่อังกฤษอ่ะ
ให้ไป อ๋อให้ไปอีกไปไหมก็ไปนะแต่ขอนานๆก่อน ขอค่อยว่าให้มันแบบว่าทิ้งช่วงก่อนอะไรเงี้ยตอนนี้เมืองไทยสนุก
บ้านเราดูโอเค
กลับมาถึงเมืองไทยทุกคนเฮียเห็นรถเห็นนู่นเห็นลาเห็นร้านอาหารแล้วแบบโอ้โหโล่งใจ เดี๋ยวทุกคนจะหาว่าเฮ้ยแล้วเราไปทำไมคือเราไปเสพบรรยากาศที่เราไม่เคยไป
ใช่ใช่
เที่ยวเมืองแค่นั้นเองในสิ่งที่เรา
มันสนุกมันสนุกแต่ว่าคอนเทนต์ที่เราไปคราวเนี้ยคือเหมือนเราต้องแบบ
ต้องไม่สบายด้วยแหละ
เราไม่ได้วางแผนนะเออเราไม่สบายด้วยบีบีก็เป็นไข้เฮียก็เป็นไข้คือเราเป็นไข้ต่อกันเลย3
ไม่สบายด้วย
คนอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเฮียเป็นก่อนอย่างเงี้ยพอเฮียเริ่มหายบีบีเป็นหนักบีบีเริ่มดีขึ้นแม่บุ๊กเริ่มเป็นอีกโอ้โห
อือหือ อืม
แต่ถามว่าสนุกไหมสนุกนะทุกคนมันสนุกในแง่แบบบรรยากาศที่เราไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ย อ่ะลาดก่อนครับทุกคนไม่ได้กินยำมานานครับ
เฮ้ยปองก็น่าจะหิวมากเลยปองกินไม่หยุดเลยอ่ะเออบุ๊กให้มันกิน
น่ากินไหมจ๊ะดู แล้วก็แกะนิดหน่อย มาไปเลยครับ
เราไม่เจอแม่นานมากเลยนะ
นานเนี่ย เล่นสนุกกันเพิด
สนุกไหมอยู่เมืองไทย
เช้าเช้ามันนี่ปีนขึ้นข้างบนนะแมว
ทำไมอ่ะ
ไอ้โบไงแมวอ้วนไงแมวมันไง
ไอโบคืออะไร อ๋อ
กับลุงน้อยสองคน
แม่อยู่บ้านแม่ทำอะไรบ้างถามจริง
อยู่บ้านนู้นทำอะไรเสร็จแล้วก็มานอนบ้านเล่นบ้านโบตอนเย็นน่ะอยู่ถึง3 ทุ่มอ่ะ
โอ้ยแล้วทำอะไรคะ
อยู่เป็นเพื่อน ไม่ต้องให้หมาอยู่ข้างนอกมันขี้ในบ้านไง ต้องให้มัน3
อ๋อ
ทุ่มถึงจะเอาเก็บไง
อ๋อ
ไม่งั้นต้องขับไปขับมาไง
อ๋อ
ก็นั่งอยู่งั้นอ่ะ3 ทุ่ม
อือหือ
แล้ววันเกิดบ้านทำไมแม่ไม่โทรไป birthday บ้าง
เราต้องโทรหาเขาหรือเปล่า
แกะปูยังเดี๋ยวไปแกะให้มาเนี่ยปูอันนี้ก็กินได้นะปูนิ่มๆเนี่ยดูดิดูใสปิ๊ง
ถามว่าทำไมไม่โทรมา
ปิ๊งเลย
ทำไมไม่โทร
ใครไม่โทร
เองอะไรไม่โทรมาเนี่ย
แม่วันเกิดที่ผ่านมาของบาสอวยพรหน่อยครับ
ยัง
อวยพรหน่อย
พอตรงนี้อ่ะ
อวยพรตรงนี้เลยบาสอยากให้แม่อวยพรวันเกิดบาสกับบุ๊กหน่อย
แล้วทำไมไม่โทรไปล่ะ
มันก็พูดความแบบว่า
ปกติมาอยู่ที่เนี่ยมาก็ไลน์อวยพรมุมก็รู้อยู่
ใช่ใช่ใช่
อยู่นู่นมันเงียบมันหมดเลยมันไม่ไหวแล้วอ่ะ
เนื้อใสๆไปจ้ะ
ยังคิดอยู่ว่าแม่เออยุ่งงานยายด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยุ่งด้วยแหละแต่ว่าทำกับข้าวไงแล้วก็ทำไปเลย
น่ากินมากแม่
หมูทุกอย่างบุกเอ้ย
ไปกับใครแม่
จัดรอบนี้คืออลังการมากเอามาค่ะ
ไปอ่ะ7 คนพี่น้อง
คือวันที่25เป็นวันที่ยายเสีย
ใช่
แล้ววันที่26อ่ะเป็นวันเกิดเฮีย
ใช่
วันที่27วันเกิดบุ๊กแล้วเป็นไงบ้างวันเกิดยายเป็นไงบ้างร้องไห้ไหม
สนุก ร้องทำไมอ่ะ
หมายถึงว่าคิดถึงยายไหมถามจริงๆ
โอ้โห แม่ตัวเองใครก็จะเหมือนได้ไงใครก็จะเหมือนได้ไง
แม่อวยพรให้บันหน่อย
ขอให้บุ๊กกับบัสประสบแต่ความสุขความเจริญวันเกิดปีนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงมาอันดับหนึ่งเลยเพราะว่า
เอาจากใจก่อนเอาจากใจ ไม่มันจะใจช่วยอ่ะ
เกิดบัสกับบุ๊กปีนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ
ถูกต้อง
เพราะว่าถ้าสุขภาพไม่ดีไม่สามารถจะเดินไปไหนหรือว่า
จริงอ่ะ
ถูกต้อง
ทำอะไรได้เลยแค่เราอ่อนเพลียเราก็เดินไม่ได้แล้วอะ
ถูกต้อง
ทุกอย่างจะเปี้ยไปหมดเลย
เฮียยังไม่อยากไปอังกฤษเลยตอนไม่สบายตอนที่ก่อนขึ้นเครื่องอ่ะ
เพราะว่าถ้าเราสุขภาพดีเราก็ยังมีทางที่จะไปหาเงินได้อีก
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นขอแค่สุขภาพเลยงานอะไรถ้าตัวเราดีอะทุกอย่าง
ทุกอย่างดีหมด
มันจะมาเอง ในวัยอันเหมาะสมก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสุขภาพมาอันดับหนึ่งแค่นี้ประมาณนี้ให้บ้านงานเยอะๆบุ๊กงานเยอะๆ100 ล้านพันล้าน
โอ้โหเนี่ยเราตรงนี้แหละ
แค่นั้นแหละ
ถ้าทำมาจากใจมาโอเคไม่
เอายังไงนี่เนี่ยตบหัว
บีบีวันเกิดป๊าป๊ากับป๊าม้าอวยพรให้หน่อย
ก็ขอให้ป๊าป๊ากับมาม่าสุขภาพแข็งแรง มีทองเยอะ
อะไรนะ
มีทองเยอะ
มีทองเยอะมีอะไร
เขาหาได้เขามีอยู่
แล้วก็มีเงินเยอะ
อ๋อมีเงินได้เยอะ
หาเงินให้อาม่า
หาเงินให้อาม่าเขาบอกหาเงินให้อาม่าเป็นไง
บุ๊กมันเละไปหมดแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะแม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทุบ
ไม่เป็นไรเลย
ขอแค่แม่มีความสุขมันก็โอเคทุกวันนี้ถ้าแม่มี
มาไม่เครียดนะ
ก็ดีแล้วไงๆชีวิต
มาเฉย อะไรจะเกิด
ในวัยของแม่เป็นยังไงบ้าง
วัยของแม่เหรอบางครั้งก็น้อยใจลูกๆเยอะแยะ
<laughs> วนกลับมาอีกแล้ว ว่าถามจริงแม่อายุ
ถ้าบีบีไม่โทรหาบ้างแล้วมันจะเป็นไหมอ่ะมันก็ต้องเปรียบเทียบอ่ะ
ว่าถามจริงเวลาลูกแบบหายไปอย่างเงี้ยแม่น้อยใจอ่ะ
โอ้โห
แม่คิดอย่างนั้นจริงๆ
มาคิดทุกคนเลยบอกมันไม่โทรหาเราเลยเนาะเราก็มาก็นั่งกินมาม่าอยู่นะ
จริงเหรอ
ลง
เงินมีเป็นล้านนั่งกินมาม่า
ล้าน
ล้าน
บีบีว่าอาม่ามีเงินเท่าไหร่ อาม่ามีเงินเท่าไหร่
มีเงินของเขานั่นแหละ
มีเงินของเขาใช่ไหม
ใช้พออะไรนั่นแหละ
แล้วป๊าป๊าต้องให้อาม่าไหม
ไม่ต้องให้แล้ว
ไม่ต้องให้ใช่ไหมบีบีบอกอาม่าไม่ต้องให้ป๊าป๊าต้องให้อาม่าไหม
ไม่หนูให้คนเดียว
โอ้โห
กว่าบีบีจะเรียนจบอาม่าแย่พอดี
โอ้ ป๊าป๊ากับอาม่าเป็นอะไรกัน
เป็น
ดูดิว่าเขารู้ไหม
เป็นแม่ลูกกันไง
ป๊าป๊าเป็น
อะไรป่ะลูก
ป๊าป๊าเป็นลูกอาม่าไงนี่เขายังไม่หายไข้เลยรู้ป่ะ
ใช่นาเขาสิ
ใช่เขายังใช่ เฮ้ยแป๊บเดียวหมดเลยเหรอ
อร่อย
คุยแป๊บเดียวทลายหายหมดเลยอ่ะแป๊บเดียวจริง
ๆมาไปนะ
เดี๋ยวอยู่ๆโผล่มาไปนะอันนี้คือแม่ไปทำบุญยาย เพื่อนงงมาไปนะแม่ไปทำบุญยายมีเรื่องมาเล่าอีกแล้วใช่ไหม
เขาบอกว่าแฟนเขาว่าอยู่คนเดียว แล้วบอกอ้าวทำไมอยู่คนเดียวบอกก็อยู่ได้เสร็จแล้วเขานอนข้างล่าง บอกแล้วมาหาไหมโอ้โหเขานอนหันหลังอยู่มาถึงนอนทำอย่างนี้เลยนอนหันหลัง
เบียดเลยเหรอ
เบียดเลย
ใครตาแป๊ะเหรอ
มาหาเมียเขา
อาแป๊ะเป็นใครบอกก่อน
เป็นหลานยายคนหนึ่งหลานชายที่เสียไปแล้ว
เสียหลังยายนะ
นอนพิงอย่างนี้เลยเขาก็ไม่ได้หันมานะเขาก็แบบรู้สึกว่าอ๋อมาเหรออะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกก็อุ่นดีนะ เขามานอนเพื่อนน่ะ
แม่ว่าผีมีจริงไหม
จริงอันนี้เขายืนยันเลยเขาไม่โกหก
เขาอาจจะมาหลอกแม่ก็ได้
เขาไม่กลัวบุ๊กถ้าพอมืดมันมืดหมดเลยนะเป็นบ้านนอกอ่ะเขาอยู่คนเดียวลูกก็ไม่มาอยู่ด้วย
เขาอยู่คนเดียวเหรอ
ใช่แล้วไฟก็ไม่มี
ไม่มี
ป้าถ้าวันหนึ่งมาไม่อยู่แล้วอ่ะป้าจะกลัวมา
มาอย่าพูดนี้ป้าตีเลยนะ
ป้าจะกลัว
บีบีมาม่าจะไม่อยู่
ป้าจะกลัวมา
อันนี้มันพูดกันได้เว้ย
ป้าจะกลัวมา
มาถึงวันหนึ่งถ้ามา
สามารถใช้ชีวิตอยู่ในบ้านได้ไหม
ได้ มันไม่กลัวคนที่อยู่ในบ้าน บีบีไม่เอาบีไม่อยู่ไม่ได้
ถ้าบีไม่อยู่มัน
แล้วถ้าป้าไม่อยู่ล่ะ
ป้าไม่อยู่บีไม่กลัวหรอกมันก็มีนะ
บีไม่กลัวหรอกมันก็มีนะ
เฮ้ย แม่ว่าผมบ้านไม่อยู่จะกลัวไหมบีไม่กลัวหรอกก็บีก็มีเงินแหละ ทุกคน ดูครับหอยเป็นตัวแบบนี้
แบบอม
ราดน้ำลงไปแบบนี้โอ้โห แม่หอยแครง
ดิบแล้ว
ดิบอะไรหอยแครง
ไม่ปูสุกหมดแล้วนะ
มาซื้อหอยแครงมาให้แม่กินนะเนี่ย
หวานเบาๆนะ
นี่หยดนี่
ฝนตกนะคะแม่ที่บ้าน
โอ้โห
แค่เขาแค่ถามว่าฝนตกไหม โอ้โห
ไม่ได้ดูกล้องไม่ได้ดูเลยไม่รู้เน็ตไม่มี
ไม่เป็นอะไรเดี๋ยวก็ เวลาถามอะไรแม่นะเลยแม่ทำอีกเลยป่ะโอ้โห แม่แล้วแม่กินข้าวมาโอ้โห มันเป็นยังไงอาการเป็นไง
มันเหงานะอยู่คนเดียวโห
ให้รู้บ้างไงว่าเป็นไงถ้าไม่มีลูกอ่ะเวลาลูกอยู่ทำยังไงไม่ทำยังไงอะแม่ ผมบอกจริงชีวิตแม่ไม่มีบ้านเหงา คือพอเราอัดคลิปเสร็จใช่ป่ะทุกคนแม่ก็จะไปแล้วทิศทางของเขาก็คือไปทำอะไรไปคุยโทรศัพท์ตรงไอ้ไม่ใช่บอกให้ฟังก่อนไม่ใจเย็น
คุยกับใครนี่
แม่อย่าร้อนตัวมันไม่ได้ว่าอะไร
อย่า
พอเซ็นเสร็จนะเอาละโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเดินไปที่สวนแล้วไปทำเลยป่ะโทรหาญาติพี่น้องเพื่อเขาอยากจะรวมตัวกันไง
ทำไมมันต้องไปโทรที่สวน
ก็เพราะเพื่อนแม่อยู่ตรงนั้นเยอะไง
แล้วจะไปคุยรู้เรื่องไหมไปตรงนั้นแล้วคนก็เยอะจะไปโทรได้ยังไงล่ะ
ทุกคนก็ชอบเดินไปคุยโทรศัพท์ที่สวนเพราะอะไรป่ะเพราะว่าตรงนั้นอ่ะมันอากาศดีมันปลอดโปร่ง
หรือเปล่า
เห็นอยู่สระน้ำอ่ะ
สระน้ำพัง
กิ๊บอยู่ไหนกิ๊บอยู่ไหน
กิ๊บอยู่ไหน ไป
ตอนไปเดี๋ยวป้าไปเดินแอบไปคุยโทรศัพท์นะคะแอบแม่ไปคุย
มีตอนกลางคืนชอบแอบคุยแล้วโดนยึด แม่ยึดได้คุยอะไรป่ะคุยอะไรอู๋ตอนเช้า
มันไม่ได้คุยธรรมดาพี่น้อง มันคุยตั้งแต่ กลับมาตี 2คุยยันสว่าง
เมื่อก่อน
ไม่ต้องนอนอ่ะ
เมื่อก่อนอ่ะ PTT อ่ะมันคุยได้3 บาทมันคุยได้ทั้งคืน
แล้วมึงมาคุยกับใครนักหนา
คุยกับเพื่อนไง
แม่สมัยก่อนแม่เป็นวัยรุ่นแม่ต้องคุยกันยังไงคะเวลาแบบมันเราคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยต้องจดหมายอย่างเดียวเหรอคะไม่มีโทรศัพท์เลยเหรอ จริงเหรอโหแล้วกว่าจะได้คุยกัน
ไม่มี
แล้วคุยยังไงอ่ะ
มามีโทรศัพท์เครื่องแรกที่ไปเฝ้ากงที่เองไปซื้ออ่ะที่เอาทองเองไปขาย
มีลูกแล้วเหรอ
เออไม่มีมีเครื่องแรกที่
เมื่อก่อนสมัยก่อนแม่จะมีโทรศัพท์เครื่องนึงต้องเอาทองไปขายซื้อนะ
ให้บ้านไปซื้อ
เอาทองเขาอะไปขาย
ขายได้เท่าไหร่ตอนนั้น
โอ้โหจำไม่ได้มันเก็บมาเยอะ
ไว้ใจมากเลยนะแล้วมาทำกับเราเนี้ย
ทำอะไรวะแม่
เล่น
บ้านมีแต่จะให้แม่อะชีวิตเนี้ยอ่ะโอเค ทุกคนยังไงก็เมนูนี้ลองไปทำตามมาดู ดูแม่กินเนี่ยอร่อยไหมแซ่บไหม
อร่อยค่ะแซ่บวัน
นะแซ่บวันนั่นมันร้านอาหาร
อร่อยค่ะ
วิธีทำน้ำยำก็ทำตามบีบีเลยใช่ไหมคะ โอเค เพราะฉะนั้นฝากกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พ่อปลาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บาย